คุณยายบลูไทเกอร์ได้ขอให้ผมเล่น Sprunki Specimen นะฮะผมก็จะเป็นแบบว่าเวอร์ชันที่แบบก็คล้ายๆคนนะ แต่ผมว่าน่าจะมีผสมกับ rejoyed เวอร์ชันแล้วก็ pyramixed เวอร์ชันอยู่นะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดู setting นะครับผม setting ก็จะมีโหมดมืดนะครับ แล้วก็Secret Character โอ้ มี Character ตัวใหม่นะฮะ โอเค ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับผม เรามาดูคือและตัวนะฮะ มันน่าจะแบบว่าคล้ายๆกับ rejoyed เวอร์ชันหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมดูโอเลน ทำไมแต่ว่าทำไมโอเลนดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้นนะ ต่อไปแร็กกี้ แร็กกี้จะเป็นเสียงกลองที่เร็วขึ้นมากๆเลยนะ แล้วก็แบบว่ามีแสงที่หัวของเขาด้วยนะต่างการนะ ต่อไปคอเกอร์ คอนเกอร์แบบว่าจะเป็นจังหวะฉิงเลยนะ เสียงเป็นจังหวะเลย เฮ้ยแต่ผมชอบคอนเกอร์อยู่นะ ต่อไปฟันบอด ฟันบอดก็แบบว่าดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้นนะ แล้วก็คล้ายๆกับ pyramixed Version นะ ต่อไปไวเรีย ไวเรียแบบว่าจะเป็นแบบเสียงสะบัดผมไวขึ้นมากๆเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นแมวเทาเกรย์นะฮะ ใช่แมวหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นเสียงแบบ เสียงแบบมันมากฮะ เฮ้ยแต่ผมชอบเลยนะ ต่อไปบรูท แบบว่าเหมือนเสียงเลเซอร์มากกว่าไหม ต่อไปกาโนด เป็นเสียงแบบแกลลี่ที่เร็วขึ้นไบโอแว็กซ์ โอ้โห เสียงดังมากครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มีแบบว่ามีจังหวะกลางด้วยนะ ต่อไปสกาย เป็นเสียงแบบไม่ใช่เสียง music box หรือเปล่า แต่เสียง แบบว่ามีเสียงแบบ smooth เลยนะ ต่อไปมิสเตอร์ซัน เป็นเสียงเปียโนเลยนะ แต่เสียงคล้ายๆของ p r o g y Box อยู่นะ ต่อไปเกอร์เพล เป็นจังหวะเหมือนกันนะ ต่อไปมิสเตอร์ทรี มีลูกแอปเปิลด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นไซมอน เพราะแต่ไซมอนกับโอเลนคล้ายๆกันเลยนะ เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ คล้ายๆกันอ่ะ แล้วก็โอเลนหน้าดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้นอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นคันเนอร์นะฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห เสียงเร็วนะ ต่อไปมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ so please oh please don't run us to us friend อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน design there's no getting it อะไรเนี่ย glitching เหรอ issue we gonna fire you ต่อไปเวนก้า ไฟกันไนฟันกินชัดๆเลย <laughs> ต่อไปพิงกี้ เฮ้ย โอเคนะ เป็นจังหวะเร็ว เสียงเหมือนของเฟสธรรมดาเลยอะของ original คล้ายๆนะ แต่แค่เร็วขึ้น เฮ้ย แต่ว่าจังหวะกลางมันไม่ค่อยแล้ว ต่อไปเจวิน เป็นเสียงแบบ เสียงยาวแล้วก็มีจังหวะกลางที่ขัดนะ ต่อไปเราจะลองใส่กุ๊กกัวนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยถือว่าได้อยู่นะ คล้ายๆ rejoyed Version นะ เอาจริงๆผมชอบมากกว่า rejoyed Version อีกนะ มันดูแบบโอเคมากกว่าผมว่าอยู่นะ โอเค ชอบจังหวะ อ้าว โอเค รอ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  อู้โอ้โห โอแวกขาเข้าคือดีมากอะ นี่ขนาดยังไม่ mix นะเนี่ย โอเค แต่ถือว่าเพลงได้นะเวอร์ชันเนี้ย อ้าว โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ดีไซน์อะไรเนี่ย Mister Fun Collector กลายเป็นคนไปแล้วอะ โอ้โห กลายเป็น TV Man เหรอ แต่ถือว่าเพลงได้นะ Black มันจะเป็นอะไรไหมอะ โอเค เราไปดู Secret Character นะฮะ ก็จะมีอยู่6ตัวเองอะ มี6ตัว ไม่เป็นไร อันนี้อะไร เฮ้ย
Hey.
เฮ้ย แล้วก็
You there.
You there อะไรอะ
Cameras.
Camera แล้วก็
Wait.
เหมือนเสียงแบบว่า
Hey.
อันเนี้ย ไม่รู้ดิแจ้งเตือนเลย
There.
ส่วนอันนี้ เป็นเสียงร็อกกีตาร์เฮ้ยครับ อันนี้มี3คนเลยเหรอ
Wait.
2หรือ3คน โอ้โห copy sound มาจากไฟกันในฟันกิน <laughs> หรือว่า Inspiration Copy หรือ Inspiration อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่ได้ยิน โอ้โห คูโดโบคืออะไรอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ต่อไปตัวนี้ นี่เป็นยังไง เฮ้ย นี่เสียงเบา เสียงเบานะ โอเค เราจะลองใส่แบบว่า ใส่แบบคิดว่าเพลงมันเข้านะ นี่น่าจะได้ น่าจะเป็นจังหวะได้ อันนี้ โอเค โอเคได้นะ ถือว่าเพลงก็เพราะอยู่นะ ผมว่าชอบอยู่นะ ผมชอบอะเพลงมันเร็วดีนะ <laughs> แต่ผมชอบโอแวกว่ะ ผมชอบโอแวกนะทุกคน มิสเตอร์ซันชอบ bug ตลอดเลย เวลากดปุ่ม reset แล้วมิสเตอร์ซันชอบไม่ออก โอเค ผมจะลองแบบว่าเป็นจังหวะ soft ๆนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็สองนี้ โอเค แต่ถือว่ามัน เสียงมัน ง่ายนะ <laughs> ผมแต่เวนก็กับผมที่สังเกตเจวินก็ไม่ขยับนะ คือแบบว่าตอนนี้รู้สึกเกรย์มีมันมากกว่าเวน <laughs> มากกว่าทุกตัวแล้ว ไม่รู้ แต่ว่าคือแบบ ผมชอบท่าทางนะ ต่อไป Black ไปดู เฮ้ยแอนิเมชันอีกแล้วเหรอ เป็นเสียงแบบเนี้ย อุ้ย run away อุ้ย
The following content is for entertainment purposes only. Viewers should use discretion. Imitation can be dangerous. Remember, do not imitate in real life.
Jump scare Jump scare โอ้โห ไม่ได้ตั้งตัวเลยฮะ jump scare โอ้โห อันนี้แต่มันไม่ได้เป็นบรรยากาศสีแดงนะ แค่เหมือนตอนกลางคืน เราไปดูทีละตัวกัน โอ้โห อะไรเนี่ย เหมือนเฟดธรรมดาเลยอะ แค่มีแขน ต่อไปลักกี้ ลักกี้หรือแกแขนแล้วอะต่อไปโกโก้ แต่เพลงเร็วขึ้นมากเลยนะ อะไรมีสัญลักษณ์เหรอ โอเค กลับไปฟันบอด ฟันบอดแบบหน้าจอพังนะ เหมือนหน้าจอพังอะ access block กลับไปไวเนียจะแบบว่า โอ้โห เฮ้ย อะไรอะ แล้วแต่เสียงเพลงเร็วมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมได้อยู่นะ กลับไปเกร เกรเหมือนจะเสียงแรงขึ้นมากเลยนะ กลับไปบรูท จากเสียงนั้น จากเสียงเลเซอร์กลายมาเป็น เสียง ปกติแล้วนะ ไม่ปกติ ไม่ปกตินะ ต่อไปกราโนด อันนี้ แบบว่าสลับตำแหน่งกันด้วย ต่อไปไปดูไลม์ ต้องรอกันมันเข้าจังหวะนะ โอ้โห แรงสุดๆ ต่อไปเป็นสกายอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยจากเสียง music box น้อยๆนะกลายมาเป็นแบบนี้แล้วเหรอ เสียงเหมือนเคาะเหล็กฮะทุกคนเมื่อกี้ อันนี้อะไร อันนี้แบบว่ามังกรแบบ กลายเป็นแบบนี้ได้แล้วอ่ะ คล้ายๆ retake version อันนี้จากแอปเปิลกลายเป็นกาไปแล้ว โอ้โห แล้วไม่เหลือใบไม้สักใบ แล้วมีแบบเหมือนมีใครอยู่ข้างใน ไม่ได้ยินเลย โอ้โหไซมอนน่ากลัว กลัวไหมไม่รู้ แต่ผมไม่กลัว แต่มันแปลกอ่ะ มันแปลกอ่ะทำไมมันมีรูเยอะขนาดนั้นเลย แล้วกามันอยู่ไหนอ่ะ แกเสียงเร็วนะ แต่ไม่ได้เร็วเท่าธรรมดาของจริงอ่ะ อันนี้แบบ อะไรอ่ะ เป็นเสียงแบบหลายจังหวะเหรอ กลับไปมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ T H E M เฮ้ย รอมัน reset S A V E save T H E M save them เหรอ ช่วยพวกเขาเหรอ มันอ่านว่า save them อ่ะ มันแปลว่าช่วยเหลือพวกเขา โอ้โห โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นแบบไปกันได้ฟักกิ้งที่เร็วสุดๆไปเลยนะฮะ ต่อไปฟิกกี้ หน้าเขาหน้าหนักกว่าของเฟส2ธรรมดาต่อไปเจวิน เฮ้ย แล้วทำไมเจวินมีไม้กางเขน อะไรอ่ะ ประหารชีวิตเหรอ ต่อไป Black เอา Black ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวนะ Black ใส่ข้างๆไม่ได้ฮะ แต่ว่าใส่ใกล้ๆตรงกลาง โอ้โห อะไรเนี่ย มันเอาผมตั้งแต่ตอนมันเข้าเฟส2 jump scare แล้ว เฮ้ย ตัวนี้คือแบบหนักสุดๆเลยนะ เรามาใส่ข้าวกลัวกันเถอะ โอเค แต่อันนี้คือเพลงเร็วมากๆเลยนะ คือเร็วกว่า เฟส1อีก เพลงเร็วกับจังหวะช้า แต่ถือว่า คือใช้ได้นะ ไม่เหมือนกับที่ผมเพิ่งเล่นมาเฟส6กับเฟส8โอ้โหอันนั้นเพลงเรียกว่าเพลงอีกเหรอ โอ้โห คือแบบว่าเป็นเสียงเพลงแบบหลอนๆนะ ก็เป็นเสียงพิกเซลด้วยต่อไปอันนี้ ให้ผมจะใส่ Black ด้วยอ่ะให้เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วใส่ Black ตรงกลาง โอ้โห โอ้โห Black Black <laughs> แต่มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์คือแบบว่าเขียนว่า save game นะ ถ้าใส่ Black มัน reset ไม่ได้โคตรงงฮะ ต่อไปเราจะลองมาใส่ตามจังหวะ แล้วก็ใส่คังเกอร์ แล้วก็ใส่อันนี้กันไหมอ่ะ แล้วก็อันไหนดี แล้วก็โอเวอร์แวกไหม แล้วก็อันนี้ ได้ไหมอ่ะอันนี้เสียงเบาไป อันนี้เอาออกก่อน เฮ้อเฮ้อสกายมันอันตรายไปไหมอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ เอาสกายออกดีกว่าไม่ใส่ นะฮะ เฮ้ยแต่เพลงมันแบบว่ามันโอเคนะ ต่อไปเอาอะไรดี อันนี้มันเป็นจังหวะช้า เอาออกดีกว่า ตัวนี้น่าจะได้นะ โอเค พอแค่นี้ครับโอ้โห มารอบนี้เป็นจังหวะ soft ๆบ้างก็จะเป็นแบบว่า ใส่อะไรดี เกรย์เหรอ ให้ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ ให้เป็นจังหวะ soft ๆแล้วตัวนี้แล้วตัวนี้ แล้วตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เฮ้ยอันนี้มันไม่ soft อ่ะ เฮ้ยกำไซมอนไม่ใช่เหรอ โอเค โอเค เอาเป็นว่าพอแค่นี้คือครับสำหรับ sprunki ที่อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคผมไม่ได้ว่าจะไปนะ ต้องไปดูก่อนอันนี้มีเหลืออีก6ตัวที่เราไม่ได้ใช้โอ้โห อะไรเนี่ยลักกี้เวอร์ชัน2อ่ะ โหแล้วก็มี jump scare ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ แล้วอันนี้เสียงแบบ เสียงล็อกมากฮะโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกดไม่ค่อยไปโอเค ต่อไปอันนี้เหลือ2คนแล้วเอากลับไปตัวข้างบนกลายเป็นเนื้อแกะไมน์คราฟแล้วฮะ โอเค อันนี้เป็นเสียงไง โอ้โห inspiration เลย แล้วอันนี้ล่ะ ว่าเสียงหายใจนะ ต่อไปอันนี้ อันนี้มาเป็นตัวเหลี่ยม โอ้อันนี้เร็วมะ เร็วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ อะไรเนี่ย โอ้โห กลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย มาฟังกัน กลายเป็นเสียงแบบ เสียง 8 bit นะ แต่มันมันอยู่นะ เพลงมัน โอเคนะครับ เพราะว่าน่าจะหมดแล้ว โอ้ really scary อะไรเนี่ย โอเค น่าจะหมดแล้วสำหรับ Black ก็ใส่ตรงไหนไม่ได้ ใส่แค่ตรงกลาง แล้วไม่สามารถเอาออกด้วยการรีเซ็ตก็คือ <laughs> แบบว่า โอเค เอาเป็นว่า นี่ก็คือ Sprunki Specimen นะครับผม นะครับผมสำหรับ นี่นะครับ Sprunki Specimen นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นก็เข้าลิงก์ได้เลยนะครับผม